สวัสดีครับ โอ้ย แล้วเขาแล้วน้ำละ มามากินมะขาม ขามยักษ์ เอาละ กินกะปิ กำกิน มะขามใหญ่
คำใหญ่
มา อวดออม กะปิสักหน่อย นี่ เขาก็ใส่น้ำจิ้ม กำใหญ่ๆ อืม อืม อืม
อืมรสชาติ
โอ้ ชมแตะ มาได้แจะมาได้แกล้งเอานะมันชมแต่เนาะ บ่าเพิ่มมาเพิ่มเงาให้กินทั้งเม็ดนะ โอ้ มา ควักเอากะปิผมกำ พวกเอาหลายๆนะมันหวานนะกะปินะ เขาก็ใส่กับน้ำจิ้ม จิ้มพริกผง อืมมะขาม อืม อืม โอ้โห ทุกอย่างครับ ท้าใช้เท่ากับมั้ง
อืม
อืมพอนะ อืม <laughs> เราต้องการให้สวงครับเพราะว่าเขาห่อนวันคำวันนี้นะ อืม โอดเอา อืม มะขามฟักไงครับ ผ้าหำช้าผ้าหำ ผ้าหำต้องเจ้า อืม ควักเอากะปิอ่ะ กะปิกะมิใหญ่ กะปิตาเรือใบ ไม่ได้โฆษณานะ อันนี้มะขาม เอาหลายๆหน่อย มันส้มแกเอาไป นะครับนะครับ
แกเสีย
อืม ผม อืม เราต้องตอกย้ำ ตอกย้ำ อันนี้เล่นไลฟ์ปอกขึ้นกันนะครับนี่
มึงไปสิว่าก็บ่ได้นอน
บ่ต้องได้เบ่งครับนี่นะ <laughs> บ่ต้องบ่ต้องได้เบ่งแน่นอนนะมันแรงนะ ทุกอย่างครับ
จงคือกับโมกับเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะไม่ไปคุยเถอะ
อืม มันหลายพาเข้ากันแล้วนี่ อ่าจดจัดจด
เดี๋ยวไปพานไปคุยเถอะ
กินมะขามด้วยกันครับ อือหือ
คำใหญ่